จากคำถามความรักจำนวนมากมายที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจเต็มรูปแบบของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะกลับมาเจอกันใน
ค่ะ
EP นี้ซึ่งใช้ชื่อว่ารักซ้อนซ่อนรักพี่อ้อย
<laughs> ช่วงนี้ซ้อนกันเยอะมากเลยนะคะ จริงๆนะปัญหาความรัก 5-6 ปีหลังเนี่ยเป็นเรื่องของการนอกใจและคบซ้อนเยอะมากจริง
แล้วซ้อนก็เป็นหมู่คณะด้วยเนาะ
ๆใช่ใช่แต่ก่อนนี้ซ้อน3นะพี่ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะถ้าซ้อน3นะปัจจุบันนี้ซ้อน4ก็มีแล้วมันก็เลยกลายเป็นผู้คนอยู่ในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นหมู่มวล นะคะลองดูซิว่าวันนี้จะเจออะไรกันมาบ้างน้องนันค่ะผมคบกับภรรยามา11ปีมีลูก2คนภรรยาทำงานที่กรุงเทพภรรยาผมเป็นคนดีมากรักครอบครัวที่สุดขยันทำงานวันๆทำแต่งานมีเวลาก็จะขับรถกลับมาหาผมที่บ้านต่างจังหวัดเพราะผมทำงานหน่วยงานอยู่ที่นี่ซึ่งผมอยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่กับแม่ยายครับแต่เหตุเกิดตอนที่มีน้องธุรการเข้ามาทำงานใหม่ที่เดียวกับผมเธอแต่งงานแล้วมีลูก1คนตอนแรกๆผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรพอเวลาผ่านไปสักพักได้คุยเรื่องงานคุยเรื่องต่างๆมากขึ้นเริ่มมีแซวเริ่มหยอกล้อล้อเล่นซึ่งกันและกันนี่แหละแล้วเริ่มหาทางคุยกันผ่านแอปแอปหนึ่งที่เป็นความลับคุยได้ 2-3 เดือนมีไปเที่ยวด้วยกันนิดหน่อยกินเบียร์หลังเลิกงานจนกระทั่งมีอะไรกันความรู้สึกทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนไปมีความหึงหวงกันมากขึ้นผมอยากจะหยุดความสัมพันธ์กับเธอไม่อยากถลำไปมากกว่านี้เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัวกันแล้วทั้งคู่ซึ่งผมพยายามเดินออกมาหลายครั้งแต่ทำไม่ได้สักทีเลยครับขอคำแนะนำจากพี่ๆด้วย
น้องนันค่ะพี่มีคำแนะนำสั้นๆง่ายๆให้น้องนันค่ะหยุด <laughs> จริงๆเพราะถ้าคืนบอกว่าน้องนันบอกว่าทำไม่ได้ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นก็เป็นเลิกกับภรรยาค่ะ
ค่ะ
ใช่ปะเพราะว่ามันไม่มีทางอื่นจริงๆ
อืม
สิ่งที่น่าเสียดายก็คือมีลูก2คนนะคะ
ค่ะ
อยู่กับภรรยามา11ปีแล้วภรรยาเป็นคนดีมากรักครอบครัวที่สุด
อืม
ขยันทำงานทำแต่งานมีเวลาก็กลับมาหากัน น้องนันอ่านตรงนี้พี่อยากให้อ่านตรงนี้สัก21รอบ
ค่ะ
แล้วถามตัวเองสิคะว่าเราพร้อมจะสูญเสียคนดีๆคนหนึ่งกับครอบครัวดีๆครอบครัวหนึ่ง ลูกอีก2คนเนาะความรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆมันมีอะไรอีกเยอะมากเลยค่ะที่ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ นันต้องแบบ จะเรียกว่าอะไรคะตอนนี้มันคือแบบผิดถูกรู้หมดแต่อดไม่ได้อย่างเดียวอะ
อืม
งั้นไอ้ความอดไม่ได้นี่แหละค่ะที่มันจะพาให้ทุกอย่างพังไปหมดเลยงั้นถ้าถามว่าพี่อ้อยพี่ฉอดครับมีคำแนะนำอะไรไหมพี่มีคำแนะนำคำเดียวจริงๆว่าหยุด เพราะถ้าไม่หยุดนะก็แปลว่าถ้าจะไปต่อก็คือก็ไปเลิกกับภรรยาและทิ้งครอบครัวดีๆครอบครัวหนึ่ง
อืม
ทำให้คนที่รักเรา3คนต้องเสียใจ
อืมค่ะ
น้องนันจะเห็นแก่ตัวได้แบบนั้นหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ
ถ้าแบบนั้นก็ได้แต่อย่างเดียวค่ะขออย่างเดียวอย่าคาราคาซังแบบนี้ เพราะมันเหมือนเราเห็นแก่ตัวมากไม่เห็นแก่หัวใจใครเลยนอกจากตัวเองอยากได้อยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ นึกย้อนกลับกันถ้าภรรยาน้องอยู่กรุงเทพแล้วมีคนอื่น แบบที่น้องบอกเลยโอ้ยเขาแบบคุยกันได้ทุกเรื่องเริ่มหยอกล้อเริ่มไปมีอะไรกันน้องโอเคไหมล่ะคะ เนาะอย่าบอกว่าตัวเองทำได้ด้วยเหตุผลสารพัดแต่พอถ้าอีกฝ่ายทำบ้างไม่ได้ครับไม่ได้ครับเธอต้องซื่อสัตย์ต่อผมคนเดียว น้องเห็นหรือยังคะว่าบางทีความสัมพันธ์มันมักจะเริ่มจากแบบนี้แหละค่ะคือฉันทำได้แต่เธอห้ามทำและใดๆก็ตามทีเรามีลูกเนาะ ลูกจะรู้สึกยังไงที่พ่อเป็นคนแบบนี้ หนูไม่อยากให้ลูกภูมิใจในความเป็นพ่อของเราหรือเวลาที่พ่อทรยศแม่น้องจะเอาอะไรไปสอนลูกล่ะคะเพราะเมื่อคุณพ่อก็ยังไม่ได้เป็นคนดีมากพอที่จะสอนเขาได้เลยนะคะพี่บอกแค่นี้และเข้าใจหรือยังว่าทำไมถึงต้องหยุด เข้าใจแหละว่าแบบอุ๊ยผมทำมาตั้งหลายครั้งแล้วทำไม่ได้ถ้าน้องทำไม่ได้บอกความจริงกับภรรยาค่ะให้ภรรยามีสิทธิ์เลือกบ้างน้องอย่าเป็นคนที่เลือกได้แต่เพียงผู้เดียวนะคะไม่แฟร์
ค่ะ
นะ
ต่อไปน้องก้ามค่ะ
ค่ะ
น้องก้ามบอกว่าผมคบกับผู้หญิงคนหนึ่งตั้งแต่สมัยเรียน จนเขาเรียนจบเขาก็ได้แต่ขอเงินก้อนหนึ่งสำหรับเป็นของขวัญที่เขาเรียนจบ ผมก็ให้เขาไปในวันที่เขารับปริญญาแต่หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไป วันหนึ่งผมเริ่มสงสัยกับความเปลี่ยนไปของเขาก็เลยลองเดารหัสผ่าน Facebook ของเขาจนไปเจอในแชทคนที่เขาเรียกว่าพ่อแล้วก็ไปหากันตลอดไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่เป็นเสี่ยเลี้ยง แล้วคบกันมา7 ปีแล้วตั้งแต่ก่อนคบกับผมเขาคบกันมา3 ปีเหมือนผมมาทีหลังแต่เขาเอาแต่บอกว่าเขาคบกับผมแบบแฟนแต่กับลุงอีกคนเขาไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วเขาก็เรียกร้องให้ผมอยู่กับเขาต่อไปแล้วก็ชอบโยนความผิดให้ผมว่าเป็นเพราะผมทำให้เขาขาดรายได้
เอา
ผมต้องเลี้ยงดูเขาแทนลุงคนนั้นตอนนี้ทั้งผมและเขามีงานทำแล้วทั้งคู่ครับแต่อยากถามว่าผมควรทำยังไงต่อดีทุกวันนี้ผมนอนไม่เคยหลับสนิทเอาแต่คิดว่าตลอดเวลาที่คบกันมาที่เขาไปบอกว่าไปหาพ่อก็คือไปหาเสี่ยคนนั้นตลอดมันทำให้ผมระแวงจะคบเขาต่อแต่ด้วยภาระที่ผมสงสารเขาว่าเขาเงินเดือนน้อยกว่าผมแล้วก็มีภาระที่ต้องส่งเงินให้ที่บ้าน มันทำให้ผมสงสารเพราะผมรักเขาผมควรเอาตัวออกมายังไงผมอยากมีความสุขแบบจริงๆแล้วครับ
ค่ะ มันยากตรงนี้แหละค่ะก้ามจ๋าเนื่องจากว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันคือการรับเงินคนคนหนึ่งแต่การรับเงินคนคนนั้นก็ยังทรยศเขามามีก้ามนะต่อให้เขาจะบอกว่าโอ๊ยตรงลุงคนนั้นก็ไม่ได้รักเหมือนแฟนแต่การรับเงินเขาแปลว่าเรารับไมตรีและรับความมีใจของคุณลุงคนนั้นด้วยหรือเปล่า คราวนี้ก้ามบอกว่าถ้าก้ามจะเดินออกมาสงสารเขาเพราะเขาต้องใช้เงินอีกเยอะก็เขาบอกไงคะว่าก้ามเองทำให้เขาเสียรายได้ น้องคิดว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่ง แลกความสัมพันธ์แบบนี้กับเงิน มันโอเคจริงๆหรือและตอนนี้ต่อให้พี่บอกว่าก้ามเดินหน้าต่อไปเถอะ ก้ามก็ต้องยอมรับว่าต่อให้น้องเดินหน้าต่อไปน้องก็ต้องเดินหน้าต่อไปแบบระแวงแบบนี้ไปตลอดนะคะว่าเอาแล้วลุงคนนั้นเขาจะรู้ไหมว่าก้ามอยู่ในฐานะอะไรหรือแม้แต่ถ้าวันนี้เขายังต้องรับเงินจากคุณลุงคนนั้นอยู่และเกิดคุณ
อืม
ลุงคนนั้นต้องการอะไรที่มากไปกว่าความสัมพันธ์แบบนี้ ความกตัญญูจากก้อนเงินนั้นต้องทำให้แฟนเราสามารถทำอะไรเพื่อลุงคนนั้นได้อีกหรือเปล่ามันยากไปหมดอะก้ามเพียงเพราะว่าหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาหลอกเราตั้งแต่ต้นอะเขาคือเด็กเสี่ยค่ะและคำว่าเด็กเสี่ยคืออะไรคะเสี่ยไม่ได้แบบรู้สึกว่าอ๋อเลี้ยงดูเป็นลูกหรอกมั้งไม่รู้สิพี่ก็เดาตามสิ่งที่เราเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆเพราะนั้นถ้าวันนี้ก้ามไม่ไหวจริงๆก้ามสงสารตัวเองก่อนนะคะก่อนสงสารเขาก้ามแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกหลอกให้มาเป็นอีกคนหนึ่งของผู้หญิงคนนี้ทั้งที่เขาก็ยังต้องรับเงินเสี่ยของเขาอยู่หรือเปล่า
อืมและในความเป็นจริงของชีวิตด้วยอะค่ะก็คือว่า จะบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่รับเงินจากผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ไม่เห็นมีแม้แต่ความกตัญญูอะ ถ้าสมมติว่าผู้หญิงคนนี้นะคะเขา จะเป็นลุงเป็นเสี่ยเป็นพ่อหรือเป็นใครก็ตามได้รับการเลี้ยงดู ซึ่งเอาจริงๆนะในสังคมทุกวันนี้อะเราก็ไม่ได้ innocent จนถึงขนาดจะคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบพ่อลูกลุงหลานหรอกนะถูกปะเราก็เข้าใจแหละว่าความสัมพันธ์นั้นมันคืออะไร แล้วเขาก็ยังมาเป็นแฟนกับเรา ตั้ง3 ปีแปลว่าเขาทรยศคนคนนั้นมาตั้ง3 ปีเนอะคือไม่รู้แหละว่าความสัมพันธ์มันคืออะไรแต่ถ้ารับเงินคนคนนั้นก็ควรกตัญญูกับคนคนนั้นหรือเปล่าแต่เขาก็ดันมาคบกับเรา และแถมพอคบกับเราแล้วก็ยังมาพูดกับเราอีกว่า เนี่ยมาคบกับเราแล้วขาดรายได้นะ ซึ่ง พี่เข้าใจนะว่าก้ามรักเขาแต่ไม่ว่าจะรักยังไงก็ตามแต่ เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงด้วยนะคะว่าคนที่เรารักไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยอ่ะ เขาไม่เห็นมีค่าคู่ควรกับความรักดีๆของก้ามสักเท่าไหร่เลย แล้วไงล่ะ สงสารเขา พี่ไม่เห็นเขาสงสารตัวเองเลย ใช่ปะเขาก็ยังทำตัวไม่น่าสงสารอยู่แต่เราก็ดันไปสงสารเขาแล้วเราก็มานั่งคิดว่า จะเอาตัวออกมายังไงครับเพราะว่าแบบก็ยังรักเขาสงสารเขาอยู่แต่ก็อยากมีความสุขแบบจริงๆนะตอนนี้สิ่งที่ก้ามกำลังอยากได้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เพราะก้ามกำลังอยากได้ในสิ่งที่อีกคนหนึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เราแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
เราดันเอาความสุขของเราความรักของเราไปฝากไว้ที่คนคนหนึ่งแล้วเราบอกว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่แต่คนคนนั้นเขาไม่พร้อมจะให้อะไรเราในสิ่งเราต้องการเลยแล้วก้ามจะมีความสุขแบบจริงๆได้ยังไงคะ
ค่ะ
พี่เข้าใจหมดเลยเนอะในความรักที่เรามีต่อเขาแต่ มันก็อาจจะถึงเวลาที่ก้ามต้องพิจารณาตัวเองแบบมีสติแล้วแหละว่า เราจะอยู่แบบนี้ไปได้ตลอดจริงหรือเปล่า
ค่ะ
พี่ยังไม่เห็นตรงไหนเลยที่เขาบอกว่าเขาจะแบบ
หยุด
ยุติแบบหยุดความสัมพันธ์กับลุงเลยอ่ะ
ค่ะ
เหมือนเขาก็ยังอยากได้อะไรไปสมดทุกอย่างเลย และถ้าเขาเป็นแบบนั้นเราจะทำยังไง
พี่ดูข่าวเยอะอะพี่กลัวเหลือเกินเกิดลุงคนนั้นเขาลุกขึ้นมาแล้วเขาก็แบบว่า ตามไล่เก็บเราอย่างเงี้ยไม่รู้สิมันไม่ใช่ละครนะมันเกิดขึ้นจริงๆนะเพราะในที่สุดแล้วเขาก็อาจจะมองว่าเราคือคนที่ทำให้ผู้หญิงของเขานอกใจอยู่ด้วยหรือเปล่าล่ะ
เราไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์เขาเป็นแบบไหนเขาอาจจะรักกันมากและหึงหวงกันมากก็ได้
ถูกต้องใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็คือชู้ดีๆนี้เอง
เนี่ยแบบนี้ค่ะก้ามเพราะฉะนั้นเห็นหรือยังว่าใครน่าสงสารที่สุด และถ้าเกิดว่ารู้ว่าเราอาจจะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดการหยุดอาจจะเป็นการที่ปกป้องตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจนะคะน้องส้มค่ะหนูกับแฟนคบกันได้ปีกว่าระหว่างที่คบกันไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันจนวันหนึ่งด้วยปัญหาส่วนตัวเราเลยแยกกันอยู่สักพักอยู่มาวันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าคบกับแฟนหนูได้8เดือนแล้วที่ทักมาบอกหนูเพราะเพิ่งจับได้ว่าแฟนหนูเข้าไปมีกิ๊กอีกคนก็เลยอยากรู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้หรอคือผู้หญิงคนนี้เขาก็รู้อยู่นะคะว่าผู้ชายมีหนูอยู่แล้วยอมเป็นกิ๊กแต่พอโดนแฟนหนูนอกใจตัวเองไปคบซ้อนกับคนอื่นๆอีกก็เลยรีบมาบอกความจริงกับหนูเลยหนูไม่เคยเจออะไรแบบนี้ควรจะรับมือยังไงดีเพราะก็ไม่รู้ว่าจะตกใจกับเรื่องอะไรก่อนดี
ค่ะไม่ต้องรับมือค่ะ
ค่ะ
เดินออกมาซะ <laughs> เอาจริงๆมันแค่นั้นเองจริงๆคือ
ใช่ใช่ ค่ะ
เรื่องของคนอื่นก็เป็นคนอื่นน่ะแต่คนอื่นมาทำให้เราเห็นว่าแฟนเราเป็นคนยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวปะเพราะฉะนั้นไม่ว่าแฟนหนูจะไปมีกิ๊กกี่คน หรือคนที่เขามาแสดงตัวเขาจะเป็นยังไงไม่ต้องไปใส่ใจเลยความเป็นจริงก็คือแฟนหนูนอกใจ มีผู้หญิงอีกหลายคนนอกจากเราและเราก็วิธีการรับมือคือไม่ควรอยู่ตรงนี้ต่อไปเท่านั้นเอง
ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนเดียวนะตอนนี้มา2ละ
ไม่รู้มีอีกเท่าไหร่
ใช่และโดยส่วนใหญ่เวลาเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองเป็นคนหลักอย่างเป็นทางการมักจะคิดว่าโกรธผู้หญิงอีกหลายๆคนจังเลยที่ยอมมาเป็นกิ๊กสำคัญสุดคือกิ๊กเหล่านั้นทำให้เราเห็นนิสัยของผู้ชายที่เราคบได้ชัดเจนขึ้นนะส้มนะคะน้องเล็กค่ะสวัสดีค่ะหนูอายุ21ปีตอนนี้หนูคบซ้อนอยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมควรหรอกค่ะหนูรู้ตัวว่าผิดแต่หนูห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้แฟนคนแรกของหนูเป็นทอมคบกันมา2ปีละส่วนอีกคน5เดือนหนูรู้ตัวว่าหมดรักคนแรกไปแล้วแต่ไม่รู้จะบอกเลิกเขาด้วยเหตุผลอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแถมยังดีกับหนูมากๆยอมหนูทุกอย่างทำให้หนูทุกอย่างยิ่งกว่าแม่อีกค่ะแต่ตอนนี้หนูรู้สึกหมดรักแล้วด้วยเหตุผลหลายอย่างทั้งไม่ดูแลตัวเองปล่อยเนื้อปล่อยตัวและเขาดูไม่มีอนาคตมีหนี้สินมากมายส่วนตอนนี้หนูรู้สึกดีกับคนที่2มากๆตอนนี้ก็เหมือนว่าแฟนคนที่1เขาเริ่มจะระแคะระคายมาบ้างแล้วด้วยวันหนึ่งเขาทักมาบอกว่าพี่ดูดวงกี่ทีเขาก็บอกว่าหนูมีคนอื่นอันนี้ช็อกเลยค่ะแต่หนูก็ปฏิเสธไปหนูอยากได้คำปรึกษานิดนึงว่าจะตัดสินใจยังไงดีตอนนี้รู้สึกดีกับคนที่2ไปแล้วไม่อยากเสียเขาไปแต่คนที่1ก็ดีกับหนูมากๆกลัวว่าวันหนึ่งรถไฟจะชนกัน
เดี๋ยวก่อนนะคำถามสุดท้ายของน้องเล็ก กลัวรถไฟชนกัน
ค่ะ
เอาจริงๆหนูกลัวแค่นี้เองเหรอคะ จริงๆแล้วหนูไม่ได้แคร์หัวใจของคนทั้งสองคนเลยเนอะหนูแค่กลัวรถไฟชนกันเอง
ค่ะ ค่ะ
เล็กต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าสิ่งที่หนูกำลังทำอยู่ตอนนี้มันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องอะตอนนี้หนูกำลังทำความผิดโดยที่พี่ไม่แน่ใจว่าหนูรู้สึกในความผิดนั้นหรือเปล่าคำว่าผิดคืออะไรคะกับคนคนหนึ่งที่ดีกับหนูทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะเขารักหนูมากและดีกับหนูทุกอย่างแต่หนูบอกหนูไม่รักเขาแล้ว ซึ่งไม่รักเขาแล้วก็บอกเขาไปว่าไม่รักเขาแล้ว
ใช่
หนูบอกว่าหนูไม่รู้จะบอกเลิกเขาด้วยเหตุผลอะไรก็เหตุผลว่าหนูไม่รักเขาแล้วไง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่แบบใหญ่มากๆนะคะหนูจะทนอยู่กับคนคนหนึ่งที่หนูไม่รักเขาแล้วไปตลอดชีวิตได้เหรอ แต่หนูบอกว่าเขาดีมากๆเลย ก็นั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาดีกับหนูมากๆแหละหนูถึงควรพูดความจริงกับเขาให้เขาได้ไปเจอกับคนที่รักเขามากกว่าที่จะมาอยู่กับคนที่ไม่ได้รักเขาแบบหนูแล้วไง ส่วนคนที่สองค่ะตอนนี้หนูรู้สึกว่าแบบดีเขามากไม่อยากเสียเขาไปอันนี้พี่ก็ไม่รู้เนอะว่ากับคนที่สองนั้น มันจะเป็นความรักความสัมพันธ์แบบจริงๆที่หนูจะอยู่กับเขาต่อไปได้หรือเปล่าแต่ในที่สุดแล้วมันไม่เกี่ยวกันมันไม่ได้หมายความว่าหนึ่งก็อยากเอาไว้สองก็อยากได้ไม่อยากเสียหนึ่งไปเดี๋ยวแต่เดี๋ยวก็กลัวว่าสองจะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย สองคนสองเรื่องคนละเรื่องเลยไม่รักใครปล่อยเขาไปอีกคนนึงถ้าอยากจะเก็บไว้ก็ดูกันไปดูกันไปนานๆแต่อย่าทรยศหักหลังอย่าใช้วิธีคบซ้อนเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องและมันไม่ใช่สิ่งที่
ค่ะ
เราควรจะภูมิใจกับตัวเองอะค่ะ
ใช่ ค่ะนะไม่รักใครก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อนค่ะและก็ยังมาหาเหตุผลต่างๆนานาให้การคบซ้อนไม่ใช่เรื่องผิดอีกวันนี้เรามีคนที่คิดว่ามันไม่ผิดเยอะมากไปละหรือมีอีกคนอีกฝ่ายหนึ่งที่ชอบพูดว่าก็ผิดนะคะก็รู้ว่าค่ะว่าผิดอ้าวแล้วไม่คิดทำอะไรต่อให้มันถูกล่ะคะตรงนั้นสำคัญกว่าอีกนะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องเชอรี่ค่ะเชอรี่บอกว่าคบกับแฟนมาได้3 ปี แต่แฟนเก่าเขามาบอกกับแฟนหนูว่าให้มาเลิกกับหนูซะ แล้วเขาจะเลิกยุ่งกับแฟนหนู
อ้าว
ก็คือสาเหตุมาจากการที่เราคบซ้อนกับเขาหนูยอมรับนะคะว่าหนูกับแฟนเป็นฝ่ายผิดจริงๆที่ทำแบบนั้นแต่ตอนนั้นหนูเพิ่งรู้ผู้ชายบอกหนูว่าเขาอยากเลิกกับผู้หญิงคนนี้มานานมากแล้วแต่ที่ต้องทนอยู่มา3 ปีเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ยอมเลิกเวลาแฟนหนูบอกเลิกผู้หญิงคนนั้นก็จะขู่ตลอดว่าจะฆ่าตัวตายเขาเครียดแค้นหนูกับแฟนมากเขาบอกว่าให้เลิกกับหนูเพราะตอนช่วงเดือนแรกๆที่หนูกับแฟนคบกันเขายังไม่ได้เลิกกัน จนเขาทำอะไรแบบเด็กๆเช่นฟ้องเพื่อนให้เพื่อนมาด่ามาตบขู่ฆ่าตัวตายเป็นประจำจะให้เราเลิกกันให้ได้ตอนนี้หนูกับแฟนเหนื่อยกับเรื่องนี้มากค่ะเราสองคนกลัวเขาจะฆ่าตัวตายแบบที่เขาพูดเราก็เลยต้องแกล้งยอมเขา แบบว่าแฟนหนูบอกเขาว่าเลิกกับหนูแล้วแล้วพยายามห่างๆกันไปก่อนแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่หยุดวุ่นวายกับผู้ชายโทรคุยทักแชทมาบ่อยมากขึ้นไม่เหมือนที่ตกลงไว้ตอนแรกจนบางทีหนูก็คิดว่าทำไมหนูต้องยอมให้เป็นแบบนี้ด้วยอยากขอคำปรึกษาว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี
เชอรี่คะทำไมพี่รู้สึกว่าคนกลางไม่เห็นต้องทำอะไรเลย กลายเป็นเชอรี่คนเดียวที่พยายามจะวิ่งวุ่นวนแล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นก็ยังมาตามแฟนหนูอยู่นั่นแหละค่ะนั่นนี่ต่างๆนานาแล้วแฟนหนูได้ปกป้องความรู้สึกของหนูตรงไหนหนูต้องดูเหมือนกันนะคะการที่แฟนก็จะบอกว่าโอ้ยก็ผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวเขาจะฆ่าตัวตายหรืออะไรก็ตามทีอ่ะ เขาต้องไปแก้ปัญหาตรงนั้นค่ะไม่ใช่ดึงเราเข้ามาแล้วตอนนี้พี่ว่าหนูกำลังทุรนทุรายเกินหน้าเกินตาคนกลางสำหรับการแก้ปัญหานี้แล้วด้วยนะพี่เข้าใจหมดเลยเพราะเรารักกันและก็รู้สึกมาตลอดว่าแล้วทำไมคนของเขายังต้องมานั่งตามอยู่ดียังไม่เลิกยุ่งกับแฟนหนูสักที นี่แหละพี่ถึงอยากให้น้องมองปัญหานี้ให้ชัดๆก่อนว่าแล้วแฟนหนูล่ะได้แก้ปัญหานี้ยังไงเชอรี่เรื่องแบบนี้คนกลางต้องค่อยๆสื่อสารกับทางนั้นหรือคนกลางต้องทำให้ชัดก่อนที่จะคบกับเราไม่อย่างนั้นกลายเป็นว่าคนกลางก็สบายตัวค่ะหนูก็วิ่งวุ่นวนไปทะเลาะกับผู้หญิงอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่คนกลางก็โอ๊ยเหนื่อยใจจังเลยเดี๋ยวพอจะออกมาก็เดี๋ยวเขาก็จะฆ่าตัวตายถ้าจะเป็นอย่างนั้นเธอก็ต้องไม่เลิกกันและต้องไม่ดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าเธอกลัวกันขนาดนั้นไม่อย่างนั้นวันนี้ เชอรี่ก็เลยกลายเป็นคนที่ดูทุกข์ที่สุด ทั้งที่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาของหนู
มันเป็นเรื่องของเขาเป็นปัญหาของเขาไม่เห็นเกี่ยวกับเราเลยอะ
ถูกต้อง เป็นปัญหาของเขาเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตรงเขานะคะน้องบอกขอคำปรึกษาว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีเอาเป็นว่าคนกลางของหนูอะ
ค่ะ
อยากจะแก้ปัญหานี้จริงหรือเปล่าหรือที่สุดแล้วไม่รู้พี่อาจจะคิดมากเกินไปก็ได้เขาอาจจะเป็นคนที่คนนั้นก็อยากมีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไปหรือเปล่าเชอรี่เขาถึงมาบอกกับเชอรี่ว่าเฮ้ยเคลียร์ตรงนั้นไม่ได้หรอกแล้วพออยู่กับตรงนั้นปั๊บนึงก็ต้องพยายามจะบอกว่าเอ้ยเลิกกับเชอรี่แล้วเพราะฉะนั้นพี่ว่าหนูคุยกับคนกลางให้ดีก่อนว่าจะช่วยแก้ปัญหานี้ยังไงพี่ไม่อยากมองโลกแง่ร้ายและทำให้รู้สึกได้ว่าคนกลางต่างหากที่อยากจะมีทั้งสองคนพอมาอยู่กับหนูก็อ้างว่าทางนั้นจะฆ่าตัวตายพอไปอยู่กับทางนั้นก็บอกว่าเลิกกับหนูแล้วไม่รู้สิคนกลางต้องแก้ปัญหามากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุตินะคะว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่า จะฆ่าตัวตายอยู่ตลอดเวลาแปลว่าอะไรคะแปลว่าเชอรี่กับแฟนก็จะไม่สามารถคบกันได้เงี้ยหรอ
<laughs> ต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดหรือเปล่า
ต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดเหรอ
ค่ะ
เอาจริงๆนะไม่ต้องกลัวก็ได้ค่ะฆ่าตัวตายก็เรื่องของเขาพี่กลับรู้สึกอย่างนี้นะอย่าหาว่าพี่ใจร้ายแล้วกันแต่พี่รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลกับการที่คนเลิกกันไปแล้วด้วยนะนี่คือแฟนเก่านี่คือแฟนเลิกกันไปแล้วถึงแม้ว่าบอกว่าตอนนั้นคบซ้อนแต่ตอนนี้ก็เลิกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจะมาบอกว่าเธอไปคบกันไม่ได้นะฉันจะฆ่าตัวตาย
อืม
ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะบอกว่าจริงเหรอ เธอจะฆ่าตัวตายจริงๆหรือว่าเธอแค่แกล้งขู่แต่ใดๆก็ตามที่สำคัญก็คือคนกลางนั่นแหละ
อืม ค่ะ
ถ้าคนกลางก็ยังรู้สึกว่าต้องทนุถนอมเขาไว้ไม่ให้ฆ่าตัวตาย ถ้าเป็นพี่ถ้าพี่เป็นเชอรี่พี่บอกงั้นเลิกกันเถอะ เธอก็กลับไปทนุถนอมแฟนเธอไม่ให้ฆ่าตัวตายแล้วกัน
ใช่ อืม
พี่ไม่เห็นด้วยค่ะที่บอกว่าเราต้องแกล้งยอมเขา คำว่าแกล้งยอมคือแล้วต้องยอมไปนานแค่ไหนต้องแกล้งไปนานแค่ไหนตลอดชีวิตของเราเลยเหรอเราไม่มีวันที่จะได้มีสิทธิ์มีความรักเหรอเพราะดูก็รู้ค่ะว่าผู้หญิงเขาไม่ปล่อยหรอก
ค่ะ อืม
เพราะยิ่งแบบว่าเรายิ่งไปแกล้งบอกเลิกกันแล้วผู้หญิงก็จะเข้ามาหาผู้ชายมากขึ้น มันก็ทำให้เราคิดไปได้จริงๆอย่างที่พี่อ้อยว่าหรือจริงๆแล้วผู้ชายอยากให้มันเป็นแบบนี้
ค่ะ มันเป็นแค่ข้ออ้างหนึ่ง
หรือจริงๆแล้วผู้ชายไม่ได้อยากรับผิดชอบอะไรเลยสักอย่างนึง
ลอยตัวเลยค่ะ
ถึงได้ใช้วิธีมากดดันเราว่าเธอต้องยอมนะเราต้องยอมนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาฆ่าตัวตาย
ค่ะ นะ
ดูดีๆเชอรี่บางทีเหตุการณ์นี้อาจจะทำให้หนูได้รู้จักกับแฟนหนูมากขึ้นก็ได้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชายแบบไหนกันแน่
ค่ะ
หนูต้องมีสติค่ะอย่ามัวแต่คิดแต่เพียงว่าจะต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้จะต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้ฉันต้องช่วยแฟนฉันแก้ปัญหาแฟนเก่าของเขามองอีกมุมหนึ่งเนาะพี่อ้อยพี่ฉอดไม่ได้รักแฟนเชอรี่เหมือนที่เชอรี่รักเราก็เลยอาจจะเห็นอะไรที่มากกว่า แต่ก็ อยากให้หนูลองมีสติแล้วลองคิดดีๆก่อนละกัน
ค่ะนะเพื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนนะคะที่กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่เนาะรักซ้อนซ่อนรักก็พยายามสักนิดแล้วกันค่ะง่ายๆรักใครอยู่กับคนนั้นและถ้าเกิดว่าเรารักมากเราจะไม่อยาก
นะ ค่ะ
คบซ้อนและถ้าเกิดเรารักมากพอและเราก็ยังอยากได้คนรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันไม่อย่างนั้นปัญหาจะเป็นแบบนี้แหละค่ะนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะยังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์คือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์นะคะลองเข้าไป search ได้ใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่มีและ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวอันนั้นจะเป็นอีกแบบจะมีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันด้วยจะได้ถามกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะและเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนที่ติดตามพอดแคสต์ของพี่อ้อยพี่ฉอดอยู่แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ